นับมือถ้าออกพรรษาที่มาขออายคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อพระไทยเนี่ยมันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งหน้าหานเบิ่งหมอลำที่วัดพอใจออกพอกันไหมอายมาถึงออกพรรษาจากวันนั้นก็ต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์ก็หาทุกวันจนน้องนั้นได้หาฝากใจหอดมือที่ฟ้าเงียบหายหรือว่าอายนั้นไปลงเรือ น้องนั่งตารอและตอนเมื่อออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ท่าอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบังไฟขึ้นเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องฟังทาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องขาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องขาบอกมาจอยบ่าวผมที่ใจไอ้เจ็บจนไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบางไฟเจ็บเจ็บเจ็บใจมือออกพรรษา ขอเพียง สัญญา ริมฝั่งแม่ โขง เอาชุดมาเอาชุดมา น้องตั้งตารอนะตาเมื่อออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ท่าอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองบังไฟคืนเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยอังพาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องขาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องขาบอกมาจอยบ่าวบนพิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบางไฟเพียงเป๊ะเพียใจมือออกพรรษา ขอเพียงสัญญา ริมฝั่งแม่ โขง
ผ่านไปพระเอกสาวเสียงเสน่หาแพรวากาฬสินธุ์ค่ะ เจ้าซองแรงสามน้องอาระแมง ขอบคุณคุณครูเนาด้วยนะคะ โอ้ยเดชายเดชายขอหอมแก้มสองและสามสิบพ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสองและสามสิบพ่อได้อยู่บ่ใช่เดน้องหอมปากน้องไว้สิขอน้องแต่งงานบ่ต้องการเรื่องอื่นเด้อสายบ่ต้องการเรื่องอื่นเด้อสายขอทั้งสองและสามขอใส่หอมแก้มแก้มให้เจ้าผู้ใจงามบ้านเพิ่นแก้มให้เจ้าผู้ใจงามบ้านเพิ่นบังเอิญเดี๋ยวพอถ้าตาจองเปิดบ้านเจ้าอยู่บ้านเขตที่แดนไหนเจ้าอยู่บ้านเขตที่แดนไหนสร้างมาเป็นตาแพ้แก่แม่เรอายใจน้องๆอย่าเป็นแฟนกอดกายใจน้องๆอย่าเป็นแฟนกอดกายข้าบุญลายที่เป็นสู้เจ้าเสียหอมแก้มสู้ขึ้นใจกระเซ้าแห่ลงมาหอมให้เดินงานยำได้แห่มาหอม ได้ยินหลายคนว่าว่าได้ยินหลายคนว่าว่าต้องออกอยู่แล้วแก้มน้องมันดีแก้มน้องเฮิร์นแก้มปีลีแก้มน้องเฮิร์นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แกมาเงินมาทำแก้มแบบนี้แกมาเงินมาทำเป็นเมียงามต้องหาเงินเก่งเป็นเมียงามต้องหาเงินเก่งแก้มแก้มแม่แม่เหี่ยวเอาหอมเอางานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้างานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้าเกียรติทั้งเฮาไอ้สู้บ่ถอยน้องคอยใส่มาหอมแก้มน้องคอยใส่มาหอมแก้มให้ไอ้แนมน้ำมาเลยยายแก้มผัวบนหัวนอกใจแก้มผัวบนหัวนอกใจสุดแก้มมองซ้ายหัวไปหา เขาถึงเอิ้นแกมาเงินคือว่าเขาถึงเอิ้นแกมาเงินคือว่าจะอยากเราทำมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วเฮาไปบ่ตาหวานแต่งงานแล้วเฮาไปบ่ตาหวานขอสองสองแรงสามไปบ่ดอ เจ้าห้ามไป บ่ดออายบ่ดออายเออ ขอบคุณพี่เบนนฤเบศด้วยนะคะขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะ ได้ยินหลายคนว่าว่าได้ยินหลายคนว่าว่าต้องออกอยู่ในห้องแก้มน้องวันนี้แก้มน้องเพิ่นแก้มปีลีแก้มน้องเพิ่นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มมาเงินมาทำแก้มแบบนี้แก้มมาเงินมาทำไม่มีงามต้องหาเงินเก่งไม่มีงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มแก้มเป็นเหวเอาเอาเอางานหนักให้สู้บ่เศร้างานหนักให้สู้บ่เศร้ากินนักเฮาไอ้สู้บ่ถอยน้องคอยใส่มาหอมแก้มน้องคอยใส่มาหอมแก้มให้แนมแล้วมาเลยยายแก้มผัวไว้หัวนอกใจแก้มผัวไว้หัวนอกใจส่วนแก้มมองไส้หัวไปหาอ้าวเขาถึงเอิ้นแกมาเงินคือว่าเขาถึงเอิ้นแกมาเงินคือว่าจะอยากเราทำขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วหอมเดี๋ยวมอตาว่าแต่งงานแล้วหอมเดี๋ยวมอตาว่าขอสองแรงสามจะหอมไปบ่นออาย เจ้าห้ามไป บ่นออายบ่นออายเออ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่โหน่งร้านชุดอุดรธานีด้วยนะคะ นางเอกสาวซีน้องบีบุษกรค่ะนางเอกเช็คซาว
ขาประจำก่อนการแสดงบ่ได้อยู่ลำสอดแจงรับตำแหน่งนางเอกเช็คซาวของใจไม่นั่นไม่ดีอันใดดีกดไลค์บอกเขาส่งสัญญาณให้ทีมสาวเอ็นจิเนียร์ก่อนเริ่มแสดง ไรผู้ นักแสดงถ้าแต่งหน้าอยู่บ่ได้ขึ้นลำน้ำมัวลับบ่อยู่แค่ตอนหัวแดงลำสามทุ่มลังหลบมุมของเขาแสดงบ่มีโอกาสก็สามารถเอาที่เอาแสงทางหาวันวันสอดแสงอยากมีตำแหน่งของลำ งามเดิน
คุณนายดาราครับลงมาไหม คุณนายดาราลงมาไหม
ลำเพลินก็พ่อว่าใดลำเพลินแล้วก็พ่อละว่าใดลำลองก็พ่อว่าใดลำสังว่าใดก็พ่อได้อยู่ได้อยู่ก็ได้อยู่สีลำหมูลำสิงสติดีและฮีตีอีสานอยากจะตาละให้ท่านซอยนุ่นสิมีบุญได้โอลำหรือบ่บอกให้ถอดแลกใจเต็มที่เพื่อสิมีสิทธิ์ใจ ลำลองดังเขา นางเอกเช็คเศร้านั่งเราตอนเขาแสดงนักร้องมาแรงหมอลำมาแรงแรงคิวกันโตนักร้องมาใหม่แม่น้อยเป็นพันนั้นพอจะโก เพื่อนตัวเราเลี้ยงสิเป็นเจ้ายังว้าวคำโตหลังเธอได้เป็นสามโมหลังเธอได้เป็นสามโมไว้โชว์ยังเทเธอแล้วที่เท บ่ได้ แนวใจมันปานสงแหลหัวใจละสู้ไว้อยู่แล้วมีแววสิลุงหรือบ่มีบ่มีบ่ปาดีพออีแม่สู้คำให้ลำอยู่อยู่บ่เศร้าไปแค่ตาละด้านมาเวทีสิได้มีและเอฟซีนำเพิ่นใจไปเดินละเส้นทางหมอลำวัฒนธรรมสภาพ ขอแห้งใจเราแม่ ในหลาย เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ใครกราบก่อนสุนทรถอย แฟนแฟนทานผู้รอคอยติดตามเรื่องยังหลายอยู่ ธรรมดาหมอลำบูมีทั้งเพลงและเตยสลับเรื่องบอลสิลำ ชาตินี้จะไปกำเกิดขึ้นทางเมืองกวง คนทั้งปวงย้อยกบามา เมียนก่อน น้ำมาก่อนฉันนี้ดาราเศรษฐีนี้หัวตายแล้วหลายปี พัน ทิมสมบัติพระสถาน ไว้มากมายบ่หน่อยตำเงินลอยนี่บ่จาง
เดินนิทานบ่ให้ซามาฟังเบิ่งผู้คนโกงท่านประสงค์แนวใดกระดังใจที่หมายมุง ในเมืองกรุงเขาเลื่อลันเดี๋ยวนี้คิดลำพันสายไหมน้องสาวบ้านป่า สิบคนเว้าสาวคนซา ตั้งแต่เข้าข้างนั้นไปเห็นน้องผู้ของงาม แม่นว่าไผสิหามก็ตามสร้างบ่มีสนเอาสิบคนบ่มีผิดซ้ำเมียกันเฮามัง แนวใจหวังจังสิตกลงได้เดินทางไปรับเอาอุ่น ภายในใจ มันว่าวนกามกาไม่หามบ่ได้ สมใจแท้ แม่นแน่นอนเออเออเออ เออบ่ยอมแล้ว
คุณนายดารารวยบางครั้งคนเอิญว่าเศรษฐีนี้ ผัวฉันตายหลายปีแต่ก็มีสุขล้นสนุกกินสนุกใส่ บ่ขาดของแนวใดมิแต่ใส่กับใจ ส่วนว่าทางลูกชาย อยากได้เมียใหม่เพิ่มแนวเจ้าสู้ได้พอมัน
ผู้หญิงแม่
ค้าลูกเดช
ตั้งแต่เข้าข้างนั้นเขาไปทินบางกะปิ นี่กำนันพงเพชรได้ผ่อนผันเน่าไว้คันบ่มีเกินไหนเอาสายไหมลูกสาวเพิ่นหรือไม่เริ่มคักแล้วม่านด่าเจ้าจังบ่จาผู้หญิงแม่ ผมว่าผู้หญิงแม่นี่เริ่มอย่างไปอย่างหนึ่งครับ
อย่างใดคะลูกเดช
ถ้าหากว่าผมให้คุณหญิงแม่นี่ไปสู้คอน้องสายไหมแล้วก็รับตัวนางกลับมาพร้อมเลยคุณหญิงแม่จะว่ายังไงครับ
โอ้แบบรวบรัดรวบตึงเลยบอกค่ะลูกแบบนี้นะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่เดช ปาดปาดปาด เมียจะหยุดหดโหดสังหารจ่าและบมันทาน
แม่ล่ะค่ะ
คิดว่าล่ะก็สิบอกยืนห้างเจ้าทีเนี่ยสิเอาอีใหญ่หน้าใดมาอีกล่ะแล้วแค่ไม่กล้าที่จะนี่นะพี่เดชพี่เดชจะไม่ไหว
หยุดเดี๋ยวนี้นะเกมิกา เธอเป็นไผสังหารข้าว่าเว่าจากคือมันยังแต่ละฮะ
ก็เมียพี่เดชเด็กคะเมีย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  ได้ยินมั้
เมียไผ
กับเมียพี่เดชนั่นแหละ
เมียวะดิ เมียเดียวบ่ได้มักเมียเดียวบ่ได้ชอบมันจะมีความหมายอย่างวะ
โอ้ยฉันว่าพ่อมักพ่อชอบไปคุ้มสีเขาอยู่
เบาเลี้ยงสีมันหามอะไรยุติ
และที่สำคัญ ห้องเห็นมาใจใจกายอยู่มันก็บนหัวแล้วเว้ย
คุณหญิงคะ เสียนะอาจจะว่าชอบผู้หญิงที่เสียงดังโวกเวกโวยวาย เบิ่งบุษบานะคะ เสียขา เอาบุษบาแทนก็ได้นะคะเสีย เอาบุษบาบ่คะเสีย
ว้า คุณหนูบทสบาถอยออกมา คุณหนูสบาตาคมผมยาวต้องอีสานผิด ว่าท่านไหนว่าอยู่คันเสีย
เอาละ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  เคมิกา ตามที่แม่ฟังเดชวินัยเมานี่นะ ก็ไม่เห็นว่าจะผิดตรงไหนเลย
ผิดค่ะ
เคมิกาคงลืมไม่อย่างไปแล้วล่ะ ก่อนจะเข้ามาอยู่ในบ้านนี่เคมิกาเคยบอกว่าจังไหนนะมาวิน
คุณนายครับก่อนที่คุณหนูเคมิกาจะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับคุณนายคุณหนูเคมิกาบอกว่าสิยอมทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับคุณนาย คุณชายเดชวินัยสีนกก็สิเป็นนกสีไม้ก็สิเป็นไม้จังไหนล่ะครับคุณนาย สงสัยมันจะลืมแม่นบ่น้องฟิล์ม
นั่นแหละครับ
คุณหญิงแม่ก็ไม่จะเป็นแบบนี้นะตามใจลูกชายถึงจะเป็นนิสัยแบบนี้นะคอยดูนะอย่าคิดว่าคนอย่างอีเคมิกาคนนี้นะสิยอมเชิญ อยากเห็นอยากแต่เชิญตามสบายเลยนะคะคุณหญิงแม่แล้วกับพี่เด็ก เราสักวันหนึ่งนะจะเสียใจ
แม่ละค่ะอีกสักวันหนึ่งผู้หญิงจะต้องเสียใจ
ตอนไหน
ตอนจบค่ะ
สิเสียใจคือเขาว่าที่ไหนผู้โอ้ยที่เอาหยังหลายเมียแท้มาผู้เดียวกับพ่อแล้วเดี๋ยวพวกเมียดูผลไปเลยคุณกะงามหน้าตาก็ดีหีกระสวดประเดี๋ยวซ้ำไหน
เอาไปเลย
คุณหญิงแม่ครับผมว่าไม่ต้องมาสนใจเคมิกาหรอกครับเขารีบออกเดินทางกันดีกว่าครับคุณหญิงแม่
รีบไปกันตอนนี้แล้วค่ะแบบจะจวกค่ะให้มันถึงใจพี่น้องให้ดีท่านอนไปเลยค่ะ
อุดรธานีค่ะ
ขอบใจหลายๆ
เจ็บหัวใจปานไฟจี บ่คิดว่าสิเสียที่สามีคอยยังบ่อยู่ ในหัวใจหอนวัวนับจากสิบจนหอนลอยทั้งใจหน่อยคิดบ่ทัน ได้แต่โอ้ ลาบตัดกัน มันน่าใสไปทั้งดี โอกาสนี้ยามใดสิคอยสาสางแท้ เข้ามาเลยทั้งนั้นแน่ สิว่ากูลังแกขอยอมแเพียงครั้งหนึ่ง เมื่อต่อไปคงได้ซึ้ง มันคงถึงบัดเถือลูนะ ผู้ฟัง เสียหา ไหนๆก็จะนี้ไปแล้วขอต้องเรียกขอรับติดบอกเสีย
พอได้ลองได้ในแบบรอบ
อยากขอหมอลำค่ะกันอะไรคิดจนมองเต้าหยองยุคคนเดียว
บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้หมอลำแล้วก็ลำแบบไหนผมเองละยังไม่เข้าใจผมเองละยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำเคยร้องแต่แบบร็อกกันโล ก็เล่นแต่แบบร็อกกันโลเทคโนเทคโนก็โยกมันแน่นอหรือเอาแบบพวก hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore ล็อกแน่นอถนัดเหลือเกินฟังแล้วเพลิดเพลินกระตุ้นอารมณ์ฮิปฮอปและป๊อป อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอปและป๊อป อาร์ แอนด์ บี ก็ฟังดูดีทำไมไม่ขอน้องนางก็งามละออน้องนางก็งามละออทำไมกันหนอมาขอฟังลำแล้วผมจะทำยังไงกันดีก็จังว่าพ่อซ้ำนี่นอซ้ำนี่ละพ่อไว้สากอนลำว่าเป็นละมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่านองหักทางออกมาวันแม่ก็ได้อย่าขอหมอลำพ่อผมคำขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจคารอบาง คารอ บาง ไว้วันหน้าหากมาอีกครั้งรับรองได้ฟังก่อนลำสนองหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยโอ้ แต่จังว่าพ่อสำนีเนาะสำนีละพ่อไว้สากอนลำว่าเป็นละมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่านองหักทางออกมาวันแม่ก็ได้อย่าขอหมอลำพ่อผมคำขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจคารอบางคารอบาง
เป็นยังจะมาขอหมอลำโย่หมอลำหลักลำจังใดคนฟังกับฟังบ่เข้าใจ แล้วขอที่ลำใหญ่บ่ที่เนี่ยฮิปฮอปเพลงป๊อปกับพี่เพลงร็อกเพลงหนักกับพี่จังซี่เป็นยังบ่ขอหน้าตากับมึงงามละออเป็นยังจะขอหมอลำกันด้วย
ไว้วันหน้าหากมาอีกครั้งรับรองได้ฟังก่อนลำสนองหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลย จังว่าพ่อซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ละพ่อไว้สากอนลำว่าเป็นละมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่านองหักครั้งออกมาวันแม่